สวัสดีครับ ผมเมื่อกี้เห็นสไลด์ของน้องยารินดาแล้วตกใจของผมบ้านมากเลยนะครับผมผมทำมาหากินด้วยการจัดสวน วันนี้ผมเอางานมาให้ดูไวๆนะครับ งานแรกคือนักจัดสวนเนี่ย landscape architect เนี่ยเวลาลูกค้ามาจ้างมันมาทีหลังสุดแหละ architect เลยเสร็จก่อนเราไม่มีสิทธิ์เลือก site อะไรหรอกอันนี้เป็นงานเล็กๆอยู่ที่พัทยานะครับ site เป็นที่เล็กๆไอ้ไอ้ผืนข้างล่างอันใหญ่เนี่ยเป็นเป็นเป็นที่ราบอยู่ด้านบนยอดเนิน แล้วก็มองไม่เห็นทะเลเลยนะที่คู่แข่งเห็นทะเลไอ้หลอดกาแฟเล็กๆเนี่ยคือส่วนที่เห็นทะเล กว้างประมาณเก้าเมตรแล้วก็อยู่สูงกว่าหาดประมาณสิบสามเมตร สิบสามสิบวินาทีนานเหมือนกันนะ อันนี้คือภาพปัจจุบัน ของไอ้หลอดกาแฟเมื่อกี้นะครับ มันจะมีบ้านตั้งอยู่สามหลังแล้วก็ชันชันขนาดนี้ครับนี่ด้านบนคือมองลงไปที่หาดด้านล่างเนี่ยมองกลับขึ้นมาโจทย์ของลูกค้าคือเราต้องสร้างสวนสำหรับ sales office ให้เสร็จภายในสองเดือนตั้งแต่เริ่มออกแบบตั้งแต่ไปดู site จนถึงสร้างเสร็จภายในสองเดือน เพราะฉะนั้น มันค่อนข้างยากเนื่องจากที่มันชันแล้วก็ข้างๆสองข้างเนี่ยก็เป็นที่ของเพื่อนบ้านถ้าเราจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรมากตรงเนี้ยเพื่อนบ้านก็จะถล่มได้ นั้นไอเดียหลักก็คือ เราก็จะเก็บ เริ่มเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนที่ผมจะพยายาม มีที่จอดรถอยู่ข้างหน้าเลยแล้วก็พยายามหยุดทุกอย่างของความเป็นพัทยาซึ่งเรารู้สึกว่ามันวุ่นวายมากแค่ขับรถผ่านพัทยาก็เหนื่อยแล้ว ก็หยุดไว้ตรงนั้นแล้วตรงตรงไอ้สเปซที่มันแคบๆยาวๆชันๆแบบเมื่อกี้เราก็เก็บถนนทางเดินเดิมไว้แล้วเราก็รื้อบ้านออกและเสนอให้ทำเป็นสนามหญ้าเรียบๆเพราะผมรู้สึกว่าผมตอนเด็กๆอ่ะ ผมอยากวิ่งลงเนินหญ้าแต่ว่าผมไม่มีอะไรให้ให้ให้วิ่ง นี่ไอ้นี่คือที่จอดรถตอนแรกคือเข้ามาปุ๊บพัทยาเนี่ยเรารู้สึกว่าพัทยาเนี่ยมัน overuse เราต้องการตัดความเป็นพัทยาออกจากโปรเจกต์เลยเราก็ตัดตัดตัดแล้วก็เหลือคำว่า พี เอ พัทยาก็เหลือ พี เอ overuse แล้วก็ตัดเหลือ ยู เอส อี รวมกันมาเป็น พี เอ ยู เอส อี อ่านว่า pause นะครับเราก็เลยใช้ไอ้ตัวเนี้ยเป็นเป็นคอร์ดที่สำหรับหยุดทุกอย่างไว้แทนที่จะเข้ามาปุ๊บแล้วไปถึง sales office เลยเราไม่ยอมนะเราให้เขาเดินอ้อมกลับมาแล้วก็ค่อยไปถึง sales office ให้ค่อยๆลืมความเป็นพัทยาและนี่คือเนินหญ้าที่ผมว่าเมื่อกี้ เนื่องจากมันกว้างแค่เก้าเมตรชันสิบสามเมตร เราทำอะไรมากไม่ได้เราก็เลยเสนอทางเดินเดิมแล้วก็ ซิกแซกเนินหญ้าเข้ามานิดหน่อยแล้วก็ปรับเนินหญ้าเนี่ยไอตัวซิกแซกเนี่ยมันชิดขึ้นขึ้นลงลงเพราะเรารู้สึกว่าเราอยากดึงความเป็นทะเลเข้ามาอยู่ที่ ที่ที่เนินหญ้าของเราสองข้างทางเนี่ยเพลินมันมันอันนี้เป็นสวนผลไม้อยู่ส่วนอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นโรงแรมเก่า แล้วก็วิวก็มองไปดู ตอนคืนตอนคืนไอตัวซิกแซกเนี่ยพอมันมีแสงปุ๊บอะไรมันก็มันทำให้เกิดความน่าสนใจขึ้นทางเดินมันก็จะ illuminate ให้ให้มัน contrast กับไอตัวสวนผลไม้ที่มันมืดๆส่วนไอไฟแวบๆที่อยู่ในทะเลนั้นก็คือโรงงานอุตสาหกรรมรู้สึกจะ มาบตามาบตาพุธหรืออะไรเนี่ย เนี่ยไอไอจุดเนี้ยมันเป็น ที่เล็กๆของเราที่เดียวที่เห็นทะเลที่ที่จะพอกับแข่งกับคู่แข่งได้เราก็เลยพยายามเอามาให้เป็นจุดขายของเรา อันนี้หลังจากทำอันเมื่อกี้ทางลูกค้าก็ให้เรามาทำ sales office กัน อันนี้อันนี้เป็นแปลนที่ architect ให้มาตอนแรก หลักๆ sales office เนี่ยเขาไม่มีอะไรมากเขาต้องการตึกที่มันเด่นๆ สูงๆ เรียกลูกค้าเข้ามาแล้วก็ architect เขาก็จะจัดถนนที่จอดรถให้เรา แล้วก็เหลือพื้นที่สีเขียวข้างหน้าเล็กๆเห็นไหมครับ อันนั้นคือสิ่งที่ landscape architect ต้องทำคือเราเห็นนี้แล้วเราแบบโอ้โหกูจะจัดสวนยังไงให้มันสวยวะ ยังไงก็ไม่สวยอ่ะเราเลยขอและตึกมันก็ไม่สวยไงก็เลยขอเขาบอกเอ๊ะ ขอเปลี่ยนหน่อย ชื่อโครงการมันชื่อ Nix by แสนสิริ Nix เนี่ยเราก็ไม่รู้แปลว่าอะไร มันเป็นภาษากรีกนะครับ แปลว่าเทพีแห่งราตรีกาลเราก็ไปดูว่า Nix เป็นใคร Nix นี่โอ้โห มากับความมืด มีลูกแต่ละคนชื่อน่ากลัวทั้งนั้นเลย ความตาย ตายโหง ตายห่า เราก็โอ้โห Nix แม่งน่ากลัวว่ะ แต่ว่าอย่างน้อยๆ Nix มันมีส่วนเขาโค้งเว้า ผมก็เลยเอาส่วนโค้งเว้าของ Nix เนี่ยมาเป็นจุดขายและขอ architect เขาเปลี่ยนตึกนิดนึงไม่งั้น มันจะได้สวยขึ้นไง ลูกค้าจะได้เข้าใจนี่ผมก็เลยเปลี่ยนแปลงของ architect แล้วก็เพิ่มความโค้งเว้าเราจับแทนที่ให้ตัว sales office เด่นเนี่ยเราเอา sales office เนี่ยเข้าไปอยู่ใน ชิดริมขอบ แล้วก็เอากำแพงโครงการโค้งเว้าสองอันเนี่ยครับ ให้มันมา มารอบ sales office บัง sales office ไป และทุกอย่างเนี่ยกำแพงทุกอย่างมันเป็นส่วนหนึ่งของ landscape ไปแทนที่จะ look at me design เราพยายาม tone down ตัวตึกให้ให้มัน เรียบร้อยมากขึ้น ออกมามันก็จะได้ความเป็น โค้งเว้าแบบแบบ Nix Nix หน่อย ก็ทุกอย่างคือ Nix มาเป็นกลางคืนสีทางลูกค้าก็ให้มาว่าเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็เลยอ่า ทุกอย่างพื้นถนนอะไรเป็นสีน้ำเงินหมด ตอนนี้ก็เปลี่ยนแล้วเพราะเขาบอกว่าลูกค้าขับรถชนฟุตบาท <laughs> สีเดียวกันหมดแต่อันนี้เราอุตส่าห์ไปถ่ายก่อนที่เขาจะเปลี่ยน แล้วเขาก็เติมอะไรเต็มไปหมดเลยนะ แต่อันนี้เรารีบรีบไปถ่ายก่อน ตัว sales office ห้องตัวอย่างอะไรทั้งหลายแหละ ทุกอย่างที่มันเป็นเหลี่ยมมุมเนี่ย โดนไปซ่อนอยู่หลังกำแพงโค้งสองอันนี้หมดเลย แล้วก็เติม แล้วก็เจาะรูกำแพงกลมๆๆๆกำแพงเนี่ย จากที่ sales office จะต้องอยู่ตรงกลาง และมีกำแพงโครงการ กลายเป็นว่ากำแพงโครงการเนี่ย มันกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของ landscape ต้นไม้นี่เป็นต้นไม้รีไซเคิลจาก sales office อันอื่น เขาเหลือไว้ก็เลยเอามาใส่ แล้วผมก็ปรับเนินขึ้นไป เพราะที่สีเขียวมันแคบมากเลย ถ้าถ้าพื้นมันแบนเนี่ย ขับรถผ่านมันจะมองไม่เห็นเลย เราก็เลยปรับเนินให้มันสูงขึ้นนิดนึงให้ให้เห็นความความเขียวมากขึ้น ทีนี้ไอ้กำแพงตัวเนี้ยมันกลายเป็นแทนที่เราจะสร้างงานกำแพงสวยๆเนี่ย เราสร้างกำแพงตัวเนี้ยให้มันเรียบที่สุด ให้มันเป็นเหมือนผืนผ้าใบอะครับ และทีนี้เราปล่อยให้ธรรมชาติเนี่ยเป็นคนลงฝีแปรงด้วยการที่สะท้อนเงาของไอ้ต้นไม้เมื่อกี้ มันก็จะเกิดเป็น pattern ที่ทำให้กำแพงของเราที่มันน่าน่าสนใจขึ้น แต่จริงๆแล้วคืองบไม่มี <laughs> มันแค่ทาสี เออไอ้รูๆมันก็เป็น contrast เข้าไปใหญ่ ถ้ามองตรงๆมันก็จะทะลุไปเห็นสวนด้านหลัง อันนี้ก็อ่าต่ออันโปรเจกต์สุดท้ายยังไม่ดู ตอนนี้เราเวลาเราซื้อคอนโดเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดในคอนโดคือ location ไอ้ site เนี่ยเป็น site ที่ location perfect มากเลยในแง่ของจุดขายคือมีรถไฟฟ้าลงสองด้านเลยหน้าประตู ออกจากประตูปุ๊บซ้ายขวาเจอรถไฟฟ้าแต่ดูสภาพมันเลยครับ มันเป็นกล่องเป็นมันเป็นสลัมคอนกรีตเลยทุกอย่างมันล้อมรอบไปด้วยตึกเก่าเต็มไปหมด ทีนี้ผมต้องเปลี่ยนตัวนี้ให้มันกลายเป็นสวรรค์ของคนที่จะมาอยู่ในอนาคต ด้านหน้ามันก็มีสถานีรถไฟฟ้าเบ้อเร่ออยู่ตั้งข้างหน้านี่ไอเดียก็คือเราอ่ะข้างบนสุดเนี่ยจะเป็นสถานีรถไฟฟ้าซึ่งสูงประมาณตึกหกชั้นนะครับ ข้างนี้เป็นอาคารออฟฟิศเก่า ข้างขวาเป็นโรงแรมเก่า ด้านหลังก็เป็นตึกเก่า นี้ถ้าผมอยากให้ลืมความเป็นกล่องด้วยการเปลี่ยนภาษาข้างใน วินาทีที่คุณเดินผ่านประตูกำแพงเข้ามาปุ๊บ space มันเปลี่ยนไปหมด มันเปลี่ยน language กลายเป็นจากเส้นมุมฉากกลายเป็นเส้นโค้งออร์แกนิก เราเราสร้างเราสร้างสิ่งที่เราเรียกว่าเป็น the forest เพื่อมาเพื่อทอนสเกลของสถานีรถไฟฟ้าข้างหน้า ออกมามันก็เป็นอย่างนี้ ก็คือมันเป็นเหมือนภูเขาเนินหญ้าเล็กๆครับ ซึ่งเราจะใช้ต้นไม้ที่มันสูงประมาณสิบกว่าเมตร เพื่อเพื่อทอนสเกล จริงๆแล้วสถานีรถไฟฟ้าเนี่ยมันสูงกว่าต้นไม้เนี่ยเยอะ แต่เวลาที่เราดูยืนอยู่ใกล้รถต้นไม้มากกว่าเนี่ยมันทำให้ต้นไม้เนี่ยมันดูสูงกว่า ในขณะที่ไอ้พวกหญ้าพวกนี้มันก็ช่วยลดความแข็งของ man made element ที่อยู่ที่อยู่ด้านหลังของเรา อันนี้ก็เป็นประตูทางเข้า เรานึกถึงจากจากที่เราวุ่นวายอยู่ออฟฟิศโดนเจ้านายด่า นั่งรถไฟฟ้ากลับมาบ้าน วินาทีที่คุณเดินผ่านประตูเข้ามาปุ๊บ คุณเป็นเจ้าของ space นี้ละ คุณลืมคุณลืมความเก็บกดของคุณไว้ที่ออฟฟิศใช่ไหมน้องๆผม <laughs> เออ แล้วก็พื้นที่สีเขียวโดนเติมเข้ามาเพื่อเพื่อลดความร้อนของทั้งผิวถนน แล้วก็ลดความร้อนของจิตใจเรา แล้วก็เราก็เติม pattern เติมอะไรให้มันเป็นให้มันน่าสนใจขึ้นมาหน่อย ตอนคือในตัวสถานีรถไฟฟ้ามันก็เหมือนเป็นฉากหลังของของเวทีที่เราสร้างขึ้น ทีนี้โจทย์ต่อไปก็คือการสร้างสระว่ายน้ำพอโดยทั่วไปสระว่ายน้ำมันจะอยู่บนตึกนะครับ จะอยู่บนหลังอาคารที่จอดรถอันนี้อยู่บนอาคารที่จอดรถ หรือไม่บางทีอยู่อยู่อยู่ยอดยอดตึก เขาจะตั้งชื่อว่า sky pool เพราะมันไม่มีอะไรอยู่บนหัว แต่มันหลังจากที่เราทำมาห้า sky pool แล้วเราเบื่อ เราก็เลยเสนอจาก architect ว่า architect facade ที่แปะอยู่หน้าตึกเนี่ยขอต่อขึ้นมาได้ไหมแทนที่จะจบอยู่ที่ยอดตึก ต่อ facade ขึ้นมาให้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของสระว่ายน้ำของเราด้านบนแทน พอขึ้นไปเนี่ยมันจะทำให้สระว่ายน้ำของที่เนี่ยมันไม่เหมือนสระว่ายน้ำของ sky pool ของที่อื่น แล้วมันทำให้มุมมองต่อสภาพแวดล้อมของเรามันมันไม่เหมือนเดิม คือเรามองขึ้นไปข้างบนแทนที่เห็นฟ้าสีเทาเป็นอะไรเหมือนเดิม เราก็จะเห็นไอ้ skeleton เนี่ยตัดฟ้าเป็นชิ้นๆ มุมมองมันแทนที่ตึกน่าเบื่อน่าเบื่อจะมันอาจจะน่าสนใจขึ้นด้วยด้วยเฟรมพวกนี้ที่เราสร้าง อย่างที่มองลงมาเนี่ยผืนน้ำแทนที่มันจะเป็นผืนน้ำธรรมดาเต็มๆ ก็จะเป็น skeleton เนี่ยตัดเป็นชิ้นเล็ก ๆ เหมือนกัน ตัว deck มง deck ไม้ planting อะไรก็ตามเราก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆหมด เรารู้สึกว่าทุกอย่างที่อยู่ในโครงการนี้จะต้องเป็นของโครงการนี้เท่านั้น ไม่ไม่เหมือนชาวบ้าน หมดแล้วครับ ขอบคุณมาก โอ้โห